ภาพนี้ของโรเซ่ BLACKPINK ทำเฟนคลับทั่วโลกกังวลอย่างหนัก ประสบความสำเร็จอย่างมากสำหรับการทัวร์คอนเสิร์ต Born Pink Encore Paris เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สร้างสถิติเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกที่จัดคอนเสิร์ตที่สตาดเดอฟรานซ์สนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศส แฟนๆ พากันชื่นชมกับการแสดงของ BLACKPINK แต่น้ำหนักที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดของโรเซ่ก็สร้างความกังวลใจให้พวกเธออย่างมาก เป็นที่ทราบกันดีว่าโรเซ่มีรูปร่างผอมเพรียวและไม่มีไขมันส่วนเกิน ซึ่งเหมาะกับสไตล์แฟชั่นระดับไฮเอนด์ของเธออย่างสมบูรณ์แบบ อย่างไรก็ตามเมื่อเร็วๆนี้แฟนๆ สังเกตเห็นว่าน้ำหนักที่ลดลงของโรเซ่นั้นน่าตกใจมากขึ้น ระหว่างการแสดงเดี่ยวของเธอ โรเซ่เผยให้เห็นซี่โครงที่บางของเธอในขณะที่เต้นเพลง On the Ground แต่เอาเป็นว่าโรเซ่ก็ต้องรู้ตัวเองดีว่าทำอะไรอยู่ไม่ปล่อยให้ร่างกายของตัวเองทรุดโทรมอย่างแน่นอน